ารไฮโดรควิโนนหรือสารปรอทที่อยู่ในเครื่องสำอางนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของคลินิกหมอ ซึ่งหมอใส่ไม่เกิน 4% เราจะลอง test ถ้าเราหยดด่างลงไปมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อะไรอ่ะ
แก้ว พูดถูกไหม เอาเขาตั้งบัตรก็ดีนะ นี่มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เจอด่างแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ อันนี้มันยังไม่เจอ
เร็วระวังนะ เอ้ย เอ้ยไม่มีตัวไหนเปลี่ยนเลย
จะเทสความเป็นกรดเป็นด่าง ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ถ้ามีไฮโดรควิโนนหรือสารที่อย.ต้องห้ามจะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมเกิดละ
อืมอันนี้ของหมอ
ของหมอ แต่หมอผิวหนังอนุญาตให้ใช้ได้
อืม
ไม่เกิน 4% แต่นี่หมอบอกว่าหมอใส่ประมาณ 2%
อืม
โอ้เห็นชัด
แต่คือ
อ๋อสีน้ำตาลชัด
สีน้ำตาลชัด อันนั้นไม่เกิดสักตัวใช่ไหมคะ
ของดรจินไม่เกิด
แล้วของดรจินไม่เกิดสักตัว กูก็ไปถ่ายของดรจินด้วย
อ่าอันนี้ นี่น้ำด่างเนาะ
ค่ะ น้ำด่าง
อ่า
เฮ้ย
อย่าถ่ายเอาเกลือ
ตัวนั้นไม่ได้
อ๋อครับครับ
ไม่
ต้องมานั่นหน่อยมีตรงนี้
ถ่ายข้างล่างได้
อ่า
ด่าง
อ่า
นี่น้ำด่าง
อืม
เห็นไหม
อันนี้ ของดรจิน ซันบ็อกนะครับ
สามล็อก
ไม่มีสีน้ำตาล อันนี้
แล้วก็นอนต่อ
day cream นะครับ
แล้วก็นอน
เดี๋ยวจะวัด pH ดู
ตัวนี้ night cream
อืม
ดีนะมาได้ประโยชน์นะเนี่ยทีแรกกล่าวว่ามาดีแล้ว
ครับไม่มี อันนี้ whitening นะครับ
เห็นไหม
whitening ไม่มี
นี่นี่
โอ้ยไม่ไหวเว้ย
ยังเหลือไอ้อะไรนะเซรั่ม
อันนี้ทำยังคะ
ยังครับยัง
เป็นไง หลัง
ครบ5ยัง